ก็เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกันในช่อง Bas Channel B เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft เวอร์ชัน1.17 เหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้ผมจะมาแค่สั้นๆนะครับ ขอเวลาสัก1นาที2นาทีนะครับเพื่อจะเป็นการอธิบายว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป ช่องผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะครับ ในช่วงนี้นะครับช่องนี้คือยังไม่ได้มีการพัฒนาอะไรเกิดขึ้นเนาะคือยังลงคลิปปกติแหละนะครับแต่ว่าหลังจากคลิปต่อจากนี้ไปแล้วก็ทั้งหมด9ช่องที่ผมกำลังทำแล้วก็กำลังบริหารอยู่เนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับวิดีโอแล้วก็เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเล่นเกมแล้วก็วิถีการทำงานกับยูทูบเบอร์ณจุดนี้นะครับคือจะเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับสำหรับผมแล้วก็ คืออยากจะให้ทุกคนรู้ว่าต่อจากนี้คือมันจะเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะครับก็ขอให้รู้กันแค่นี้พอนะฮะแต่ก็นะก็คือรอติดตามกันนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะครับช่องนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างที่มันไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้นะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับโอเควันนี้เราก็มาเพียงเท่านี้แหละนะฮะ1นาทีกว่าก็โอเคเลยนะครับ วันนี้นะเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้ yeah.